สวัสดีครับ Topkraf Superbike ครับผมวันนี้ผมพามาชม Ninja400HG นะครับHG คืออะไรคือ นะนินจากุญแจที่แบบว่าเป็น keyless นะครับกุญแจไม่ต้องเอาเสียบเนาะไม่ต้องเอาเสียบที่เบ้ากุญแจเอาง่ายคือว่ามีกุญแจแล้วก็พกไว้กับตัวเลยเนาะ ไม่จำเป็นต้อง ไงนะต้องเอามาเสียบรถเนาะเพราะว่าคล้ายๆ XMAX อะมีกุญแจแล้วก็เสียบเลยไอ้ไม่แล้วก็พกไว้กับตัวเลยไม่ต้องเสียบ นี่เดี๋ยวพาดูรอบก่อนเลยบอกเลยว่าคันนี้สวยมาก อันนี้ดูพาดูของแต่งก่อนอันดับแรกจะเป็นชิว นะครับนี่ชิว แล้วก็กันล้มกลางนี่ ล้มกลางนะครับโฟกัสหน่อย ที่ถอยมานิดนึง แล้วก็มีท่อแอโร่นะครับนี่ ท่อแอโร่โฟกัสหน่อย ไม่โฟกัส นี่ โอเค แล้วก็มีท้ายสั้นนะครับแบบแม่เหล็กพับได้นะครับนี่แข็งด้วยนี่เดิมๆเป็นสกลนะครับมาจากสกลนั่นเนาะคันนี้ แล้วก็มีพวก การเบรกการคลัตช์นะครับนี่ หรือว่าปลอกแฮนด์เนาะ ประมาณนี้ไม่ต้องสงสัยว่า66นี่คืออะไร อันนี้คือ กุญแจสลับไว้กุญแจหากุญแจที่ร้านเนาะ ไว้หา number เนาะ โหรถยนต์มาแต่ผมขยับแป๊บนึงนะครับโอเคมาต่อนะครับพาดูตำหนิหน่อย ว่ามีตรงไหนบ้าง ตัวด้านหน้าด้านหน้า โฟกัสหน่อยนี่มันต้องแบบ ไกลๆนิดนึงไม่ต้องไกลมาก นี่ตำหนิด้านหน้าไม่มีนะนี่ตรงนี้คือทำไมอ้า ในตรงนี้เดี๋ยวผมให้ช่างเช็คดูว่าทำไมถึงอ้าเนาะ นี่แต่แจ้งเบื้องต้นว่าแจ้งเบื้องต้น <laughs> แจ้งเบื้องต้นไปก่อนนะครับว่ามันอ้าเนาะนี่แล้วก็มีรอยตรงนี้นิดนึง เป็นรอยตามการใช้งานเนาะ นี่รถคันนี้ไม่มีล้มหนักชนหนักนะครับ มันจะมีล้มแปะโดนลงกันลงกลางก่อนเนาะเห็นไหมรอยตรงนี้นี่ นี่ ฟึบฟึบฟึบ คลิปนี้ดูเหมือนจะมึนๆนิดนึงเพราะว่าแบบเหมือนมันโฟกัสแบบ จับจุดโฟกัสเนาะไม่ได้โฟกัสทั้งคันเนาะ ถังสวยเลยไม่มีบุบแล้วครับ นี่เป็นอะไรนี่ ไม่เป็นเหมือนขี้นกขี้ตุ๊กแก <laughs> รถจอดในบ้านนะครับ นี่เบาะไม่มีขาดนะ รอยก็ไม่มี สวยถูกก็ไม่มีรอยไม่แต่คันนี้เอาตรงเกิดโดยรวมแบบสวยมากเลยอ่ะ ดูดิ สวยเลย นี่รอยแข้งข้างก็ไม่มีนะครับนี่ ลงกลางฝั่งซ้ายไม่มีรอยโอ้คันนี้สวยเลย สวยสวยสวย ตรงนี้ด้วยเอ้ยตรงนี้เหมือน เนี่ยไอ้สองชิ้นซ้ายไอ้เนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมันไปขูดอะไรมันแบบ ขี่ผ่านป่าอย่างนี้เหรอแล้วก็ไม้ขูดอย่างนี้เหรอ นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ เหมือนไม้ขูดนะ เอ้ยนี่เหมือนใส่กระจกมาแล้วก็คราบยางกระจกมันติดที่ชิวเนาะ <coughs> โอเค ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็ไม่มีนะเอาจริงมีแบบมีแค่รอยแก้มซ้ายขวาเนาะ โอเค จะพาดูไมค์แล้วฟังเสียงเลยแล้วกันเนาะ ไมค์เพียง 15,000นะครับ โอเค สตาร์ทเลย อ่ะดูรอบดูรอบหน่อย ก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับ ก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับหรือว่าติดต่อที่เบอร์ 061-1598378 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ <coughs> สำหรับใครที่อยากมาดูรถก็มาดูได้นะครับ รถคันนี้อยู่ขอนแก่นนะครับ ร้านอยู่ขอนแก่นนะครับ ใครจะขอ location ก็ add ไลน์ผมมาเลยเนาะ add ไลน์มาเลยว่าอยากคุยเรื่องอะไร add ไลน์มาเลยจะเร็วสุดเนาะหรือว่าโทรเร็วสุดเลยเนาะ ถ้าแบบคอมเมนต์หรือว่าแชทหาทาง TikTok ผมอาจจะตอบช้านิดนึงเนาะ โอเคสำหรับคันนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ